วันนี้วิวจะมาอธิบายความแตกต่างระหว่าง Verb infinitive กับ Verb ช่องที่หนึ่งนะครับ บางคนอาจรู้แล้วแต่บางคนอาจยังไม่รู้และก็สับสนกับมันอยู่นะครับ ครับ เรามาดูความหมายของ Verb infinitive กันก่อนนะครับ Verb infinitive ไม่ใช่กริยาหลักในประโยคนะครับ เพราะกริยาหลักในประโยคมีหน้าที่ต้องผันไปตามตัวประธานเสมอ หรือผันไปตามช่วงเวลาที่เกิดขึ้นเสมอนะครับ หรือผันไปตาม tense นั่นเองนะครับผม Verb infinitive เปรียบได้กับ verb ช่องที่ศูนย์นะครับ คือไม่ต้องผันไม่ต้องเติม s es เติม ing หรือเติม ed นะครับ ซึ่งแตกต่างจาก verb ช่องที่หนึ่งที่ต้องผันไปตามประธาน ก็คือถ้าประธานเป็นเอกพจน์ กริยาต้องเติม s หรือ es นั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างประโยคที่มี verb infinitive กันเลยดีกว่านะครับ Kitty wants to study English every day ซึ่งประโยคนี้เนี่ยจะอยู่ใน present simple tense ครับ เรามาดู verb สองตัวที่เห็นได้ชัดๆกันเลยดีกว่านะครับหนึ่งนะครับผมคำว่า want คำว่า want เนี่ยเป็น verb ช่องที่หนึ่งนะครับ เพราะ want เติม s กริยาเติม s เพราะผันไปตามประธานที่เป็นเอกพจน์นะครับ ซึ่ง Kitty เป็นเอกพจน์ เป็นชื่อคน เป็นคนเดียวนะครับผม อยู่ใน present simple tense โครงสร้างก็คือประธานบวก verb ช่องที่หนึ่งนะครับ ส่วน to study ในประโยคนี้เนี่ยเป็น verb infinitive นะครับ เพราะไม่ต้องผันไปตามประธาน ไม่ต้องเติมอะไรทั้งนั้น ไม่เติม s หรือ es ไม่ต้องเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะครับผม ส่วนมาก verb infinitive นะครับ จะอยู่หลังคำว่า to นะครับผม ต่อมานะครับทำไมเราถึงสับสน verb ช่องที่หนึ่งกับ verb infinitive หนึ่งนะครับผม ความคล้ายกันนะครับ ซึ่ง verb infinitive กับ verb ช่องที่หนึ่งเนี่ย มันมีความคล้ายกันมากๆ เช่น กริยาที่ตามหลังประธานพหูพจน์ใน present simple tense จะไม่เปลี่ยนรูป ไม่เติม s es เลยทำให้เราเนี่ยคิดว่ามันเป็น verb ช่องที่หนึ่งเหมือนกัน ยกตัวอย่างประโยคนะครับ เช่น I want to study English every day ประธานเป็นพหูพจน์ กริยาหลักไม่เติม s หรือ es ซึ่งมันจะคล้ายกับ verb infinitive ที่ไม่ต้องเติม s หรือ es หรือเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es ทำให้หลายคนสับสนนะครับว่ามันเป็น verb infinitive เนี่ยมันมันก็คือ verb ช่องที่หนึ่งนะครับผม สอง สิ่งที่ทำให้เราสับสนก็คือ สิ่งที่เรียนมานั้นต่างกัน ครูบางท่านนะครับ อันนี้อันนี้ขอยกตัวอย่างนะครับผม ครูบางท่านนะครับ ไม่เคยพูดถึงหรือเอ่ยถึงคำว่า verb infinitive เลย ส่วนมากครูจะพูดถึง verb ช่องที่ หนึ่ง อย่างเดียวไม่ว่าจะเป็นในการสอน tense หรือสอนประโยคต่างๆ เพื่ออะไรเพื่อให้เรานักเรียนนะครับจำง่ายนั่นเองนะครับผม ถามว่าสิ่งที่ครูสอนนั้นผิดไหม ไม่ผิดนะครับ ถามว่าทำไมครูไม่ใช้คำว่า verb infinitive มาสอนนักเรียนล่ะหนึ่งนะครับผม verb infinitive เป็น technical term นะครับ หรือคำศัพท์เฉพาะหรือเป็นศัพท์เทคนิคนะครับ บางทีนักเรียนอาจสับสน หรือนักเรียนอาจไม่เข้าใจในบทเรียนนั้นนะครับ คุณครูหลายท่านนะครับ ก็เลยตัดปัญหาออกเลยใช้คำว่า verb ช่องที่ หนึ่ง แทนนะครับผม Thank you for watching. อย่าลืมกดไลค์ Subscribe คอมเมนต์พูดคุยกันใต้คลิปนะครับผม ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดหรือไม่เข้าใจตรงไหน so sorry ด้วยนะครับผม Goodbye, see you later.
Take my hand, stop up and the man on the jukebox, and then we start to dance. Now I'm singing like, do you know I want your love?